นี่จีหัวจีตูดครับผม ย่างหัวย่างตูด นี่ครับ มื้อนี้สิเป็นกับแกล้มนะ อุ้ยหอมห่วยห่วย พูนแล้ว เดี๋ยวมาจิ้มกับน้ำพริก น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ เอาตั้งมือนี่
อืมคือบ่ค่อยมันปานใดวะ
หัวหัว จีหัวจีหัว แบบนี้ตูดตูด แบบนี้ นี่ จีหัวจีตูด เพิ่มคออีกนิดหน่อยจัดไป
เอาชิมชิม
มา ชิมมา
เออชิม
จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ได้ละ นี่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  ตูดตูดตูด จัดไปครับ อืม
เป็นไดเค็มเค็มเกลือบ่
อืม
ใส่เกลือน้อยเดียวเลย
จิ้มจิ้มหรือเปล่า
เค็มเกลือ <laughs> เค็มน้ำจิ้ม
บ่ฮู้เอาเจ้าลองชิมมึง
เอาหัวมันเนี่ย เออ อย่างนี้ ตูด
เห็นยัง
อืมเค็มเกลือเหรอวะ
<laughs> อันนี้นะ อืมมันหนักไป
น้ำจิ้มก็แซ่บอยู่นะ
บานนี่เอาลิ้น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 เป็ด
อ่า
นี่ ลิ้นเป็ดได้นี่
อืม
จัดไป อืม
เป็นไดลิ้น
ลิ้นเป็ดนี่แซ่บ
เออมันว่าเข้าเกลือดิ <laughs> แซ่บคือเก่าเค็มก็แซ่บ
ลิ้นเป็ดกับเข้ม
<laughs>